นะครับพี่ๆครับ
เสียงซอสั่งสาวอย่างนี้
อ๋อซอสั่ง
อย่างนี้เหรอครับ
เออ
โอ้
คุณผู้ชมครับวงดนตรีเนี่ยขาดไม่ได้เลยเขาเรียกว่าเป็นทั้งดอกไม้ประจำวง
ครับ
อืม
แล้วดอกไม้ประจำวงเนี่ยต้องบอกได้อย่างเดียวแล้วดูทั้งวงนะเห็นหน้าพี่ภาคก็เออรอดีอะสดชื่นเห็นหน้าพี่หนุ่มก็เออดี
อืม ครับ เนอะ
เห็นหน้าพี่ธรเออดีพวกเรา
เออเออเออ
คุยเรื่องอยุธยากันดีกว่า
เออเออฮะ
นะ แต่พอมีนักร้องหญิงประจำวงเฮ้ยโหกระฉับกระเฉงดูแล้วสดชื่นคุณเจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบหรือนักร้องนำของเราครับคุณภัทรวดีสิริทรัพย์ครับ
ครับ อืม สวัสดีครับเจี๊ยบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่บอม
เกลียดมากเลย
เออ
เห็นพี่เจี๊ยบอะร้อง
ฮะ
เออ
เพลงทั้งร้องนำทั้งประสานแต่สิ่งที่แปลกตาไม่เคยเห็นและแปลกใจมากนั่นคือพี่เจี๊ยบในมือเนี่ยจะมีอุปกรณ์อยู่สองชนิด
ครับ อืม อืมอืม
ที่ขยับอยู่ตลอดเวลามันคืออะไรครับพี่เจี๊ยบครับ
จริงๆแล้วคือช้อนค่ะ
ครับ
ช้อน
คือช้อนที่เราทานข้าวนี่นะพี่เจี๊ยบฮะ
ค่ะช้อนที่เราทานข้าว
ฮะ
ครับ
แบบนี้เลยนะฮะ
แบบนี้ค่ะแต่ว่าจะหนานิดนึง
ใช้เป็นอุปกรณ์ ใช้เป็นอุปกรณ์ในการ
ค่ะ
เป็นเครื่องดนตรีได้ด้วย
นี่พี่เจี๊ยบทำดู
ก็เป็นเครื่องดนตรีบลูแกรสอันนี้ของของที่บ้าน
อืมอืม
ที่บ้านสินเจริญนะครับ
ใช่ครับที่ว่าเราหยิบจากครัวมาให้
นี่นี่นี่ฮะ
โอ้โห
มีเสน่ห์มากนะครับคุณ
เออ
โอ้โห
ผู้ชมครับไม่อยากเชื่อครับว่าช้อนเป็นอุปกรณ์ที่
ค่ะแต่
เนอะ
ให้จังหวะที่สำคัญครับ
จริงๆจริงๆใช้อันนี้ <laughs> อันนี้ใหญ่กว่า
อ่าคุณเจี๊ยบ
ครับ
อันนี้จะ
อ่าฮะ
เป็นอย่างนี้
ทุ้ม
บอยพี่บอม
อ๋อนี่
ฟังดูแล้วคล้ายเสียงอะไรทราบไหมฮะ
เสียงอะไรครับพี่ฟ้า
อันนี้เสียง
ฮะเสียงอะไรลองทายอ่า
ม้า
เกือก
ถูกต้องครับ
อ๋อเสียง
เวลามา
เกือกม้า
เกือกม้า
ควบ
เกือกม้าเวลาควบม้า
ควบม้า แบบหนัง Cowboy แบบนั้นอ๋อแบบเพลง
ครับ
Cowboy
ได้อารมณ์มากครับ
เสียงควบม้า
แล้วที่อยู่ข้างๆพี่เจี๊ยบนั้นเหมือนกับที่ซักผ้าสมัยก่อน
ใช่ค่ะเป็น washboard ก็เรียก
washboard คือทำความสะอาดอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะเป็น ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเขาก็เอามาเป็น rhythm นะคะให้
ครับ
ฮะ
จังหวะ
วิธีเลยอ๋อใช้ใช้มือเลย
อ๋อแล้วก็ใช้นิ้วเลย
ใช้ใช้ไม้ค่ะ
ใช้ไม้
ใช้
อ๋อใช้ไม้มีไม้
อ๋อ
ไม้
มือก็ได้เล็บก็ได้
ด้วย
ไม้
แล้วแต่
ขูด
เหล็กก็ได้แต่ว่า
น้อยดังแกรกแกรกเป็นเป็น
เป็น
ใช่ใช่
จังหวะครับพี่ธร
ครับพี่จอน
ใช่นะ
เป็นที่ซัก underwear
ที่ซักอันเดียว
อ๋อจริงๆเลยเหรอครับอ๋อ
yeah yeah
อ๋อเป็นที่ซัก
อ๋อไซส์นี้
กางเกงชั้นใน
เดี๋ยวก่อน
อ่ะจริงๆจริงๆ
อ๋อเหรอครับ
ไซส์นี้ไซส์นี้
ครับ
ก็มีอีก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 ชื่อหนึ่งคือ
ก่อนนี้
Cajun board เป็นภาษาเครื่องดนตรีนะ
Cajun board
ครับ
คะแต่ก็เรียกกันทั่วๆไปว่า
ครับ
washboard ก็
washboard ส่วนด้านหลังล่ะครับ
ครับผม
ข้างหลังครับคุณ
นี่ฮะ
มือกลองของเราฮะ
คุณปิ๊กครับชัยยศเหมาะ
พี่ปิ๊ก
สวัสดีครับปิ๊กครับสวัสดีครับ
ชัยครับ ลักษณะของคุณปิ๊กเล่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้แส้
แซ่
อืม
นะครับ
แล้วแส้ที่ปกติใช้แส้อะไรครับปิ๊กครับครับ
นามสกุลแก
ครับครับ
ใช้นามสกุลแก
ครับอันนี้จะเป็นการคุยครั้งสุดท้ายกับแกในรายการนี้นะครับก็พอเลยให้แกอยู่ข้างหลังครับคุมจังหวะไว้ครับ
น่าสนใจ
นี่ครับ
อีกท่านหนึ่งครับน่าสนใจเพราะว่าเขาเพิ่งไปหลังบ้านเราแล้วตัดไม้มาทำเบส
ฮะ เหรอ
ครับผม
ที่สำคัญนะบอยพี่บอมเขาเป็นโจทย์กับ Cowboy
เฮ้ย
ใช่
เขานี่แหละโจทย์ของ Cowboy อย่างเรา
แต่งตัวนี่ต้องแต่งให้ถึงครับแต่งแล้วมันได้อารมณ์แล้วที่สำคัญหุ่นเหินเขาเหมาะมากผมชื่นชมเขาอยู่มากครับคุณชาครับหรือคุณบัญชาพิมพันธ์ครับสวัสดีครับ
ครับ ใช่เลยอ่ะ สวัสดีครับแกคร นี่อินเดียนจริงๆนี่
แดง
พี่ชายเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นครสวรรค์
อ๋อนครสวรรค์
โอ้
น้ำท่วมไหมครับที่ผ่านมา
แล้วมีอีกที่หนึ่งครับที่เป็นคนตลอด
ครับ
ครับ
ทุกที่
<laughs> เป็น
แกเป็นคนที่ไหน
เป็นคนตลอดทุกที่
พี่ธรครับผมว่าเราเล่นยาวไม่ต้องถามอะไรกันเลยป่ะพี่ครับเล่นยาวไปเลยครับ
ไว้เดี๋ยวสิ
ฮะ
เหลืออีกท่านหนึ่งโอ้โห
อ๋อใช่
สไลด์อย่างนี้เลยสไลด์โอ้โห
มือกีตาร์ประจำวงปรบมือต้อนรับพี่ชายครับสมชายทองมากครับ
เออพี่ชาย
สไลด์สไลด์แหลกเลยฮะอืม
คือคือจริงๆของตัวนี้นะครับ
ครับ
ปกติเอ่อก็ก็จะมีสมาชิกจริงๆมันควรจะเป็นโดโบ
ครับ
อ๋อโดโบโดโบหมายความว่ากีตาร์
ถ้าให้สวยนะโดโบคือน้องที่ ที่ที่
กีตาร์
ที่เป็นเหล็กครับ
ครับเป็น
กีตาร์โลโบอ่า
จะใหญ่โดโบโดโบ
แล้วก็แอววะ
ฮะใช่ครับผมครับถ้าจะ
สไลด์
แล้วก็
ให้ถ้าจะให้
อย่างนั้น
สไลด์
เข้ากันครับผม
อืม
อย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย
โอ้โห
ครับแต่วัสดุที่เล่นเล่นเล่นโดโบจริงๆจะไม่ใช่ตัวนี้
โดโบจะประมาณ
ครับ
จะมีเหล็กเป็นเป็น
อ๋อเป็นแท่งเลย
เสียงมันจะหวานเสียงมันจะสไลด์
เสียงก็จะชัด
มัน
อ
ครับ
มันมันแบนๆหน่อยใช่ไหม
ืม
ครับครับจะแพงด้วย
พี่ชาย เออแต่มันแพง
แพงแพงตัวนี้สไลด์ครับผม
อ๋อ
พี่อองพี่เบิ้ล
รุ่นนี้ครับ
หืม
ตอนนี้นะ คุณผู้ชมอยากทราบแล้วล่ะว่า
อยากดู
แล้ว Blue Mountain Boy เขารวมกันยังไง
เออ
มาจากต่างที่ต่างทางเลยนะฮะ
อืมเออน่าสนใจ เออ
คนละทางคนละจังหวัดเลยแล้วมารวมกันเป็น Blue Mountain Boys ได้ยังไงครับพี่ๆครับช่วยกันเล่าได้เลยครับพี่เชิญครับ
อ่าฮะ ครับ ครับ
เริ่มแรกเนี่ยมือ Banjo ไม่ไม่ใช่ทอน
ครับ
อ่าไปเล่นร้านอาหาร
ฮะ
ก็มือ Banjo ท่านนั้นเขาก็แยกออกไปก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
ครับ
ที่ที่ทอนเข้ามา
อืม
อ
ครับ
โหแล้ว
ืม
สิบกว่าปีที่แล้วนะครับพี่ธร
สิบกว่าปีครับ
แล้วพี่ๆคนอื่นล่ะครับ
แล้วจากนั้นล่ะครับ
มีคุณหนุ่ม
คุณหนุ่มครับ
ครับพี่หนุ่มเข้ามา
หนุ่ม fiddle
ครับ
ก็ทีนี้ก็เปลี่ยนเบสเป็นอะไรไปเรื่อยก็ตอนสุดน้องน้องสุดท้องคือคนนี้ครับ
ครับ คุณทอง
ครับ
อ๋อนี่คือ
ชาย
นี่ก็
เจเนอเรชันล่าสุด
ครับ
เมื่อไหร่จะ
เออ
เพิ่งเพิ่ง
เปลี่ยนเปลี่ยนอีกครับมือเบส
อยู่แล้วอันนี้ใช่แล้ว
อยู่แล้วฮะ
เอาละครับ
อยู่ยัง
คุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวมาติดตามดูแล้วเราจะได้รู้ว่าพวกเขามีใจรักขนาดไหนถึงขั้นต้องผลิตเพลงเองลงทุนอัดเสียงเองขายเอง
อ้าว อืม อืม
สิ่งที่ทำให้เขามารวมตัวได้อีเรื่องสาเหตุเดียวครับเพราะความรักใน bluegrass นั่นกันนะครับ
ครับ
ครับ
และนี่คือเพลงของ Blue Mountain Boy ครับ
ครับชื่อเพลงว่าคน Cowboy ครับ ฉันรักอิสระเสรี มันเป็นวิธีของคน Cowboy ดูมาดแมนดูเท่ไม่น้อยสวมหมวก Cowboy ใส่บูทนุ่งยีนฉันรักกับการเดินทางลืมความอ้างว้างลืมความทุกข์โศกจะอยู่แห่งไหน ที่ใดในโลกไม่ทุกข์ไม่โศกโลกเรายังเสรี คน Cowboy คน Cowboy กับคน Cowboy คน Cowboy คน Cowboy ฉันยังรอคอยเป็นเพื่อนร่วมทาง ชา คนขาวบอยคนขาวบอยมาร่วมวงจอยกับคนขาวบอยคนขาวบอยคนขาวบอยฉันยังรอคอยเป็นเพื่อนร่วมทางคนขาวบอยคนขาวบอยมาร่วมวงจอยกับคนขาวบอยคนขาวบอยคนขาวบอยฉันยังรอคอยเป็นเพื่อนร่วมทาง Thorn Banjo Thorn Banjo Man Thorn Banjo Thorn Banjo Man โอ้ป่าซาง ดินแดนความหลังนี้ช่างมีมน ใครได้ไปเยือนอย่าคิดจะเลือนลืมได้สักคนคลายว่าป่านี้มีมนต์ดลหัวใจให้เฝ้าไฟฟ้า
เชิญแขก เชิญแขก
ตื่นแต่เช้าตอนฝูงโคป่าคอโหร้องเพลงไกลเขาเสียงริ่งเรไรคล้ายเสียงใครดังมาแต่ไกลธรรมชาติงามวิไลพืชพันไม้ในป่าดงใหญ่สุขสดชื่นหรือไทยตอนโคไปยังท้องทุ่งนาเสร็จจากงานเราพักผ่อนเอนหลังนอนตอนสายบ่ายเพื่อพักผ่อนกายให้สบายชื่นอุราชีวิตมีพลังเพื่อความหวังวันข้างหน้าอีกอย่างเรื่องเงินตราเราได้มาหลังเก็บเกี่ยวโฮเด โฮเด โฮเด
ตอนนี้พี่บอมพูดไว้ถึงอัลบั้มเพลงของตัวเองเลยฮะของ
นี่ชอบนี่ชอบ
Blue Mountain Boys
ครับผม
ครับ
ครับ
ถามนักผลิตของวงครับผม <laughs> คุณเจียมครับ
<laughs> ไม่น่าเชื่อว่าเป็นฝ่ายผลิตนะฮะ
เจียมครับ
ก่อนหน้าเจ๊บจะมาเนี่ยก็มีมีมาชุดหนึ่งแล้วเป็นเพลงสากลนะคะ
ครับ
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 ก็ทำเหมือนจะทำกันเล่นๆ
เหมือนทำเป็นเป็นอนุสรณ์ลองลองทำดูซิอะไรงี้มันเป็นยังไงแต่แต่แต่ช่วงนั้นยอมยอมรับว่ามันยังยังเรายังขาดความรู้อะไร
ซาวยังไม่ค่อยดี
ครับนั่น
อีกเยอะ
ครับ
คือชุดแรก
ค่ะชุด
ครับ
ที่ทำที่พูด
แรกค่ะเป็น
ครับ
ถึงอันนี้อ่าครับ
เพียวบลูแกรสเป็น
ครับ
อืม
เป็นเพลงสากลล้วนๆทีนี้ชุดที่สองเนี่ยอย่าง
ครับ
อืม
มนเสียงโหอเพชรพนมรุ้งเนี่ย
ครับ
นี่
ก็ลองทำกันออกมาแล้วมีอเพชรพนมรุ้งมาช่วยโห
ชุด ครับชุด